โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า อาราธนาธรรม ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ถวายเครื่องไทยธรรม และถวายกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมตกะภัตตาหาร นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิ กลั่นใจให้ผ่องใส และอุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปสู่สัมปรายภพ สำหรับพิธีบุพเปตพลีที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ระลึกถึงผู้มีพระคุณ หมู่ญาติ บุคคลอันเป็นที่รัก รวมถึงครูบาอาจารย์ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว อีกทั้งยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ